ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เราแนะนำเป็นบ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านดอนเกตค่ะ ตำบลทุ่งอรุณ อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตัวบ้านต้องรีโนเวทนิดหน่อยนะคะทุกท่าน หน้าบ้านติดถนนค่ะ ห่างจากถนนเส้นหลักโชคชัยคอนบุรี สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะทุกท่าน สามร้อยสิบสอง ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง อยู่ในเขตของชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ เนื้อที่เยอะนะคะ ที่สวยด้วย ราคาแปลงนี้นะคะ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ เจ้าของขายเอง สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป คุยเจรจานัดหมายกันได้เลยนะคะ ราคาอาจมีปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ ท่านใดสนใจทักไปคุยโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ JK โน แจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ